ภารกิจของเราวันนี้ขับรถจากอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญไปที่รังสิตปทุมธานี ระยะทางก็ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสอง โล ใช้เวลาก็ประมาณเฉลี่ย แปด ชั่วโมง มาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ ขับไปเรื่อยๆ ขับไปคนเดียวค่ะวันนี้ ขับรถคันนี้ ขับขี่ปลอดภัยนะคะทุกคน แล้วพบกัน ขณะนี้เป็นเวลา หกโมงสี่สิบเก้านาทีเริ่มออกเดินทางจากอำนาจเจริญค่ะ ไป เดินทางถึงรังสิตปทุมธานีเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขณะนี้เวลา
บ่ายสามโมงยี่สิบห้านาที
ไปสรุปกัน โอ้โหดมากวันนี้
สรุปการเดินทางวันนี้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยค่ะ เดินทางจากอำนาจเจริญมาที่รังสิตปทุมธานี ออกเดินทางเวลา หกโมงสี่สิบเก้านาที ถึงรังสิตบ่ายสามโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ ระหว่างทางก็แวะปั๊มสามปั๊ม เฉลี่ยปั๊มละสิบนาที ใช้เวลาเข้าห้องน้ำค่ะ ใช้เวลาเดินทางก็ เก้า ชั่วโมงนิดๆค่ะ นี่ขนาดพักแค่ปั๊มละสิบนาทีเองนะคะ ไม่ได้แวะกินข้าว เพราะว่าวันนี้รู้สึกไม่หิวเลย ตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกที่ขับรถไปคนเดียวค่ะ วันที่เราเดินทางเป็นวันศุกร์ช่วงเช้า รถไม่เยอะเลย เดินทางสะดวกมากๆ ถ้าเป็นเทศกาลเส้นนี้รถติดแน่นเลยค่ะ แล้วก็ฝนไม่ตกโชคดีมากๆ การขับขี่เดินทางไกลของเราวันนี้ก็ราบรื่นเรียบร้อยดี อันนี้เป็นภาพถ่ายจากกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ จะเห็นว่ามันมืด ไม่ใช่มืดฝนนะคะ มันเป็นฟิล์มกันความร้อน เพื่อนๆล่ะคะ มีประสบการณ์การเดินทางคนเดียวบ้างไหม มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย